Why you always in a mood? Fucking around out your brain no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view, view. Oh my God, why you shawty tryna test me?
ครับผมสำหรับการ snap ยิงนะครับ ผมก็ได้ทำตัวอย่างไว้ต้นคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการสอน snap ยิงเลยนะครับ การ snap ยิงนี่ย้ำอีกครั้งนะครับว่าทำได้ทุกปืนนะไม่ว่าจะเป็นลูกซอง เอส เอ็ม จี อ่า ปืน เอ อาร์ ปืนพก ไม่ว่าจะปืนอะไร ปืนยิงยุง ปืนกระดาษอะไร ได้หมดครับ ไปกันใหญ่แล้วนะครับ ก็เราก็มาเริ่มทำการสอนกันเลยนะครับ สำหรับการ snap ยิงทำยากไหม ทำไม่ยากเลยครับ เป็นเทคนิคพื้นฐานแต่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับผมนะ อ๋อ ลืมไปนะครับ การ snap ยิงจะทำไม่ได้ ถ้าเราเมื่อกี้เสียงผมเป็นไรเนี่ย การ snap ยิงจะทำไม่ได้ ถ้าเรา เอิ่ม ถ้าเราไม่มีที่หลบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกกำพงกำแพง ไอ้วงไอ้วออะไรต่างๆ นานานะครับ ถ้าเราอยู่ในที่โล่งแจ้งเราจะไม่สามารถ snap ยิงได้นะครับ เราก็เตรียมตัววิ่งได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งเออก็การ snap ยิงนะครับ ทำไม่ยากก็ผมจะสอนเลย จะก็อะไรนักหนาครับเนี่ย การ snap ยิงก็ให้เราเลื่อนปุ่มนี้นะครับ เลื่อนปุ่มเดินไปทางขวา ทำไมถึงเลื่อนปุ่มเดินไปทางขวา ผมไม่แนะนำให้ snap ยิงไปทางซ้ายนะครับ ทุกคนดูนะครับ ถ้า snap ยิงไปทางซ้าย ปึ๊บ มีประโยชน์อะไรไหม อาจจะมีแต่ก็อาจจะมีน้อยนะครับ เพราะว่ามันแบบทุกคนดูนะครับ มันออกไปทั้งตัวเลย แต่ถ้าเรา snap ยิงไปทางขวา นี่ครับ จะ snap ยิงไปทางขวามันก็จะประมาณนี้ ถ้าเรา snap ยิงไปทางซ้ายนะครับ ผมคิดว่ามันโผล่ไปทั้งตัวเลยอะมันไม่ได้โผล่ไปนิดเดียวแบบข้างขวา ไอ้ตรงทางขวามันอาจจะโผล่ไปทั้งตัวบ้าง แต่มันก็แบบมันกลับมาได้เร็วครับ ผมว่าทุกคนลองดูนะครับ อันนี้ผมทำไม่ช้านะ ถ้าทำเร็วๆก็จะประมาณนี้ครับ นี่นะครับ การทำเลื่อนปุ่มยิงไปทางขวาแล้วทำไงต่อครับ แบบนี้เลยนะครับ พูดเองเออเองนะครับเนี่ย เลื่อนยิงไปทางขวาปึ๊บ ยิง แต่อย่าโผล่มาเยอะขนาดนี้ครับ โผล่มาแค่นิดเดียวพอ ว่านี่ผมทำช้าไง โผล่มาแค่แบบปึ๊บ มันเยอะไปอะปึ๊บ แค่นี้มันก็ยิงได้แล้วนะครับ อัดตัวอัดหัวก็ได้ เดี๋ยว <laughs> ผมจะมาสอนทีหลังนะครับ เรื่องการยิงนะครับ อันนี้ผมมาสอน snap เฉยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าผมหายใจแรงนะผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าร้อนมากผมไม่ได้เปิดพัดลมนะเพราะว่าถ้าเปิดพัดลมนี่เสียงเข้าแน่นอนนะเสียงพัดลมผมมันดังแบบ อันนั้นเวอร์เกินนะ snap ยิงไป แล้วโผล่ไปทางขวาปุ๊บยิง แล้วเราก็กลับเข้ามา โผล่ไป ยิงกลับเข้ามา โผล่ไปยิงกลับเข้ามาโอ้ยอันนี้ชนกำแพงอันนี้ไม่เอานะครับตายอย่างเดียว ถ้าทำเร็วๆก็จะเป็น กระสุนหมดพอดีเลย นี่นะครับถ้าทำเร็วๆก็จะได้ประมาณนี้เลยอย่าไป snap ซ้ายนะครับผมคำเตือนเลยอย่าไป snap ซ้ายนะเพราะว่าศัตรูสวนปั้งเดียวนี่คือไปสวรรค์เลยนะครับถ้าเราไม่มีไอวอลนี่อย่าไปทำเลยนะครับ snap ซ้ายไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่งนะครับ แนะนำ snap ขวาก็พอแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อลูกซองทำได้ไหม ได้เหมือนกันครับ Desert ปืนพกอะไรต่างๆนานาทำได้ไหม นี่ได้เหมือนกันนะครับ ได้หมดนะครับหรือว่าจะเป็น เอส เอ็ม จี ก็ทำได้ เอส เอ็ม จี นี่ผมว่าทำง่ายเลยนะครับเดี๋ยวผมเอามาทำให้ดูนะครับผมขอไปเปลี่ยนปืนแป๊บนึง โอ้ยครับสำหรับปืน เอส เอ็ม จี ผมก็จะมาทำให้ดูเลยครับว่ามันทำได้นะปืน เอส เอ็ม จี ผมแนะนำเลยนะสำหรับปืน เอส เอ็ม จี เพราะว่าแบบมันยิงรัวครับเราสามารถเข้าไปปุ๊บแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่เข้าไปดิเราสามารถเดินออกไปปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาเดินออกไปปุ๊บแล้วก็เดินเข้ามาได้อย่างรวดเร็วทันใจเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ปืน เอส เอ็ม จี ก็ทำเหมือนกันทำแบบที่ผมสอนไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่เป็น เอ็ม พี สี่สิบ ได้ได้เหมือนกันเนี่ยได้เหมือนกัน ถ้าเป็นปืน Uzi เอส เอ็ม จี น้อยปืนพก เอส เอ็ม จี ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ พวกผมจะขับทำไมเนี่ย โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการ snap ยิงนะครับการสอน snap ยิงก็มีประมาณนี้เลยถ้ามีอะไรอยากให้ผมสอนอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมก็จะมา สอนให้ท่านผู้ชมนะครับจะนำข้อติชมไปปรับปรุงนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์อย่าลืม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเด้อท่านผู้ชมเด้อสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับอย่างที่บอกไป โอเคสวัสดีครับ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, view. Oh my God, why is shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream. Can be tough, but she trying to arrest me. Lying to impress me, dying to forget me.